เรื่องของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยทำให้การมีชีวิตที่ยืนยาว แถมยังมีคุณภาพชีวิตดีๆ เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ต้องไปหาน้ำอมฤตที่ไหนเลย เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้เลย คำถามที่หลายคนก็คงอยากรู้เหมือนกันว่า ความแก่เนี่ยเราเอาชนะมันได้จริงเหรอ เพราะเอาจริงๆความแก่ก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของสารพัดโรค และความเสื่อมต่างๆ ของร่างกายใช่ไหมล่ะครับ แล้ววิทยาศาสตร์ยุคนี้เขามีคำตอบเรื่องนี้ว่ายังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักคำว่าศาสตร์ชะลอวัยกันให้ชัดๆ ก่อนนะครับ ชื่อแบบเต็มๆของเขาก็คือ เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ หัวใจสำคัญของมันอ่ะไม่ใช่การพยายามจะหยุดเวลาหรือเป็นอมตะนะครับ แต่เป็นการป้องกันโรค ชะลอความเสื่อมของร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาดี เพื่อเป้าหมายเดียวนั้นก็คือ การมีอายุยืนยาวไปพร้อม ๆ กับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆวัน โอเค มาเคลียร์กันให้ชัดๆเลยดีกว่า ระหว่างเรื่องที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกับความจริงของศาสตร์ชะลอวัย หลายคนจะนึกถึงเรื่องความสวยความงาม การฉีดนู่นนี่นั่น หรือคิดว่าเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วนะ หัวใจของมันคือการดูแลสุขภาพจากข้างในแบบองค์รวมเลยครับ มันคือการปรับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ซึ่งใครๆก็ทำได้ โดยจะเน้นไปที่การป้องกันเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีไปนานๆ และนี่ก็คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ เราจะไปดูกันตั้งแต่ความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไร เสาหลักสำคัญของชีวิตยืนยาวมีอะไรบ้าง แล้วจะกินยังไงให้เซลล์เราเด็กอยู่เสมอ การออกกำลังกายและดูแลใจ ไปจนถึงเคล็ดลับที่คนมักจะมองข้าม และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ แผนปฏิบัติการที่เราทุกคนเอาไปปรับใช้ได้ทันที เอาละครับ ไปกันที่เรื่องแรกเลย ความหมายที่แท้จริงของศาสตร์ชะลอวัย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันลึกซึ้งกว่าเรื่องความสวยความงามภายนอกเยอะเลย เพราะมันคือการทำความเข้าใจสุขภาพของเรา ลงลึกไปถึงระดับเซลล์กันเลยทีเดียว เป้าหมายสูงสุดเลยนะ ก็คือคำว่า OptimalHealth หรือแปลง่ายๆก็คือสุขภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตามช่วงวัยของเรานั่นเองครับ พูดอีกอย่างคือเป็นการดูแลแบบตั้งรับล่วงหน้าเลย คือต้องการไม่ให้ป่วย โดยไปจัดการที่ต้นตอเลยครับ นั่นก็คือการลดความแก่ของเซลล์ที่เกิดจากพวกอนุมูลอิสระ ที่มันเหมือนสนิมคอยกัดกินเซลล์ของเรา และก็ลดการอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของความแก่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันที่เสาหลักสำคัญที่จะค้ำจุน ให้เรามีชีวิตยืนยาวแบบแข็งแรงและมีคุณภาพกันครับ ซึ่งมันเป็นโครงสร้างง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนของเรา และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับจำง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ นั่นคือหลักการ สาม อ สอง ซ หนึ่ง น มาดูกันทีละตัวนะ สาม อ ก็คืออาหาร อารมณ์ แล้วก็ออกกำลังกาย สอง ซ ก็คือไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา และสุดท้าย หนึ่ง น คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแต่ละข้อกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ R ตัวแรกที่สำคัญสุดๆ เลยก็ว่าได้เรื่องอาหารการกินนี่แหละครับ เพราะทุกอย่างที่เรากินเข้าไป มันก็คือเชื้อเพลิงที่ส่งผลโดยตรงต่อเซลล์ในร่างกายเลยนะ ว่าจะทำให้เซลล์เราเสื่อมเร็วขึ้น หรือว่าจะช่วยให้เซลล์เรายังดูเด็กและแข็งแรงไปได้นานๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ในจานข้าวของเรา หนึ่ง จานเนี่ย สัดส่วนในอุดมคติที่จำง่ายมากเลยก็คือสูตร สอง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ครับ แบ่งจานออกเป็น สี่ ส่วนนะ สอง ส่วนแรก หรือก็คือครึ่งจานเลย ต้องเป็นผักหลากสีครับ อีกหนึ่งส่วนเป็นโปรตีนไขมันต่ำอย่างพวกปลาหรือไก่ และส่วนสุดท้ายเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างข้าวกล้อง แค่นี้เอง มื้ออาหารของเราก็จะสมดุลขึ้นเยอะเลย สไลด์นี้คือชัดมาก เหมือนเรากำลังเลือกระหว่างทางสองเส้นทางทุกวันเลยครับ ฝั่งซ้ายคืออาหารอายุยืน พวกอาหารสดใหม่ ไม่แปรรูป ธัญพืช โปรตีนดีๆ ส่วนฝั่งขวาคืออาหารที่เร่งให้เราแก่เร็วขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูป ของทอด น้ำตาล ไขมันทรานส์ การเลือกกินให้ถูกฝั่งนี่แหละครับสำคัญมากๆเลย มีคำพูดหนึ่งที่บอกไว้ว่า กินน้อยแก่ช้า กินมากแก่เร็ว โอ้โห มันจริงมากๆเลยนะครับ คือการกินแค่อิ่มพอดีๆเนี่ย มันจะช่วยลดภาระให้ร่างกายต้องทำงานหนักเกินไป และที่สำคัญคือมันลดการเกิดอนุมูลอิสระในกระบวนการเผาผลาญ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวการหลักที่ทำให้เซลล์เราแก่นั่นเอง โอเค ไปต่อกันที่ออีก สอง ตัวที่เหลือนั่นก็คือออกกำลังกายกับอารมณ์ สอง เรื่องนี้มันมาคู่กันเลยนะครับ การดูแลร่างกายให้เคลื่อนไหวไปพร้อมๆ กับการดูแลจิตใจให้ผ่อนคลายเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลย เวลาเราจะออกกำลังกายให้มันครบสูตรได้ผลดีที่สุดเนี่ยมันควรจะมี สาม step นี้เลยครับ เริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อก่อนเลย เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ป้องกันการบาดเจ็บ ต่อด้วยการยกน้ำหนักหรือ weight training เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก แล้วก็ปิดท้ายด้วยแอโรบิกเพื่อกระตุ้นหัวใจและระบบเผาผลาญของเราครับ แล้วทำไมต้อง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีล่ะ เพราะนี่คือนาทีทองเลยครับ การออกกำลังกายต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อครั้งเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก ๆ ที่จะกระตุ้นให้ร่างกายของเราหลั่งโกรทฮอร์โมน หรือที่เราเรียกกันว่าฮอร์โมนแห่งความเยาว์วัยออกมา ซึ่งจะช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายได้แบบเต็มที่เลย ส่วนเรื่องของอารมณ์ เรื่องของใจก็สำคัญไม่แพ้เรื่องของกายเลยนะ การจัดการความเครียดไม่ว่าจะด้วยการทำสมาธิ หางานอดิเรกที่ชอบทำ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ ครอบครัว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้สมองเรา active อยู่เสมอ และการพยายามมองโลกในแง่บวก ทั้งหมดนี้ส่งผลโดยตรงกับสุขภาพและความอ่อนเยาว์ของเราเลยครับ มาถึงเคล็ดลับสำคัญที่หลายคนอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็นิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่ส่งผลกับความอ่อนเยาว์ของเราแบบมหาศาลเลย ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ นี่คือช่วงเวลาทองของการนอนหลับเลย เราควรจะเข้านอนประมาณสี่ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายหลับสนิทในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสอง เพราะมันเป็นช่วงพีคที่ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้มากที่สุด ถ้าเรานอนดึกเกินเที่ยงคืนไปแล้ว ก็เหมือนเราพลาดโอกาสทองในการฟื้นฟูร่างกายไปอย่างน่าเสียดายเลยล่ะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ คือการไปตรวจสุขภาพประจำปีครับ เพราะการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการที่เราต้องรู้เท่าทันความเสี่ยงของร่างกายตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาสรุปทุกอย่างให้เป็นแผนปฏิบัติการง่ายๆ ที่เราสามารถเอาไปเริ่มต้นทำได้เลย เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้กันดีกว่า นี่คือ checklist ง่ายๆ ที่เริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง. จัดจานอาหารแบบ สอง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ผักครึ่งจาน โปรตีน หนึ่ง ส่วน ข้าวแป้งดี หนึ่ง ส่วน สอง. ขยับร่างกายให้ได้สัก สามสิบ นาที สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ สาม. เข้านอน สี่ ทุ่มเพื่อการนอนที่มีคุณภาพ สี่. หาเวลาผ่อนคลายความเครียด พบปะผู้คนบ้าง ห้า. งดบุหรี่และแอลกอฮอล์ และสุดท้ายข้อ หก ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอทุกๆวันครับ ถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ครับจำไว้นะครับว่า การมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ มันเริ่มต้นได้จากก้าวเล็ก ๆ ของเราในวันนี้นี่แหละครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ